สวัสดีค่ะเฮ็ดพะแนงเนี่ยเด้อมื้อนี้ พะแนงเนี่ยเคี่ยวกะทิก่อน เคี่ยวกะทิ เคี่ยวกะทิให้มันแตกมันเด้อจ้ะเด้อ อันนี้สปาเกตตี น้ำสปาเกตตี นี่เด้เส้นมัน แล้วก็ราดใส่ซื่อๆนี่ล่ะ อันนี้เป็นอาหาร อันนี้เต้าหู้ ซื่อๆนี่ล่ะสปาเกตตี อันนี้มะระแล้วก็ปลาทูน่า
うん、いいか。
ให้ แล้วก็กำลังว่าสิเฮ็ด พะแนงเนี่ยอีกเนาะอีกอย่างหนึ่ง มันแตกน้ำมันก่อน แตก
漬物かこれ。
ให้ ตักออกก่อนเพื่อ สิเอาเนื้อมาล้วนก่อน ล้วนเนื้อซะก่อน ล้วน เฮ็ดให้ตั้งแต่อัน นายเพิ่นทานเพราะว่าฉันเป็นคนบ่มักอาหารใส่กะทิ เป็นคนบ่มักอาหารใส่กะทิเป็น ก็เลยเอาหน่อยหนึ่ง ล้วนให้มันสุก จักน้อยหนึ่งอย่าให้มันสุกหลายเด้อ เนื้อนี่ก็เฮาซื้อเนื้อก้อนมาเนาะ ซื้อเนื้อก้อนมาแล้วเฮาก็มา หั่นลายตัด หั่นลายตัดกับเส้นมันแล้วก็ หั่นลายตัดกับเส้นมันแล้วก็เอามาอันใส่แป้งมันเด้อเอามาหมักแป้งมันไว้จักประมาณ30นาทีแล้วเนื้อสินิ่มอร่อยมาก เนี่ยทอดนี่ล่ะอย่าให้มันสุกหลายเด้อ สุกกลางสุกกลางดิบนี่แล้วก็ ใส่ถ้วยไว้ อ่ะกะทิลง เอ้ยบ่แม่นเอาอัน ผัดพริกแกงบัดนี้ พริกแกงแดง นี่พริกแกงแดงเด้อ อ่ะไฟยังไม่แห้งโพดแต่บัดนี้ พริกแกงแดงพริกแกงแดงอันนี้บ่เผ็ดแต่ว่าสิได้เสริมด้วยพริกอันสีฟ้า มาซอยใส่จักหน่อย มันบ่มีบักแข้งก็เลยสิเอาอันน่ะ มันบ่เผ็ดเอาให้มันสีสวย กันใส่พริกหลายนายเพิ่นก็กินบ่ได้ ก็สิเอาใส่น้อยๆ ผัดให้มันหอมสักก่อนเด้อ กะทิกระป๋องหนึ่งพอดี ผัดให้มันหอม ก่อน เอาน้ำปลาใส่เด้อมันจังสิหอม พริกแกงนี่ก็มีรสชาติเค็มอยู่แล้วอย่าเฝ้าใส่หลาย แล้วก็ อายิโนโมโตะหน่อยนึง แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลนี่ อย่าใส่หลายเด้อใส่เพราะมันกลมกล่อมนี่เป็นคนบ่มักอาหารหวาน ใส่เท่านี่ล่ะช้อนน้อยๆนี่ล่ะ โอ้ยมันหลายโพดคือใดน้อเนาะ ส่วนมากอีสานก็จะเฮ็ดน้ำตาลก็จะบ่ใส่แต่จั่งใดก็จะสิบ่ใส่น้ำตาลเด้แต่ว่า อันนี้ เฮ็ดตามสูตรซื่อๆ ชิมมันก่อน มันบ่มันปานใดตัวนี่แหม บ่เผ็ดพร้อม
資料は今すぐ0120-15-1000 15-1000番。今、資料請求で宮崎牛が当たる。
お、時が来たれました。
そなたは。
若、お久しゅうございます。
久しいぞ。
はい。元に森屋、大垣兵右衛門にございます。
大垣兵右衛門。それは聞いた覚えがある。
そなたが尋ねられた若君に対して、移動の手を申し、時政様にお任せしたのはこの人です。
ああ、そなたがこの時のじいか。
はい。
亡くなられた母上が今川焼きに話してくれたが、私には実の母がおった。母の名は
およしと高様。
嘘だ。父の側室として私を産んだが、正室に子がなかったために。で、その母上は。
若君を手放されて以降、今はこれまで仕事をやめて
会わせてくれ。人に会いたいと願い込めてのこの度の国
มีบักพริก
すぐに会わせて
บักพริกมาซอยใส่
これしき。
今しばらくはお会いになってはなりません。
何故だ。
ซอย
そのように若君の死と
ซอยกับซอยยาวๆเด้อ มันจะงาม
時代の者どもだ。
その通り。その噂を漏れ聞いて、身の上を案じながら、今日か明日かとお待ちいたしているのでございます。
そうか。それであの紫吹き。
ですから、いざお会いになれば、母上にも危害が及びます。若君は黒石の陣屋に入られる。里にはそれほど流れる
ใส่หลายก็สิเผ็ดแนวเพิ่นบ่แม่นคนไทยเนาะ เอาบักเขียใส่จักหน่อยแทนบักแข้ง บัก แทนบักแข้งเนาะ เพราะว่าเนี่ยเฮ็ดสุกก็สิเอาบักเขียลงก่อนนี่บักเนี่ย นี่สุกหลายมันสิแหนะมันสิแข็งมันสิบ่แซ่บเด้ เฮ็ดเนี่ยเฮ็ดเนี่ยอัน เนื้อที่เอามาเฮ็ดนี่เฮ็ดสเต็กก็ได้นะก็สิว่าซั่น มันบ่แม่นเนี่ยอัน แน่นๆนะมันเป็นเนี่ยดีอยู่ เอาใส่อีกจักหน่อย บักเขียนี่ก็ เริ่มได้ใส่บักเขียอยู่สวนแล้วล่ะ คันมีอันใบบักกูดก็ซอยใบบักกูดใส่เด้อ กะทิกระป๋องหนึ่งพอดีเป๊ะ
おいのことで
ให้บักเขือสุกจักหน่อยแล้วก็เราก็จั่งค่อยเอาเนื้อลงรสแล้วปรุงแล้วน้ำปลาก็สิปรุงไว้นี่ ให้น้ำปลามันหอมไปนำกะทิ นั่นนะ ใบมะกรูดก็มีใบมะกรูดเนี่ยโอ้สิเลิศ
お銀が楽しまん。
กะทิแตกมันเห็นบ่เนี่ย เป็นอาหารที่เฮ็ดด้วยกะทิก็จริงอยู่แต่ว่ากินน่ะบ่มีรสชาติกะทิเดะมันสิกลมกล่อม มันสิกลมกล่อมแหม สีสวย แต่ว่าเบิ่งก่อน นายเพิ่นกินข้าว กินข้าวนี่ต้องมีเหล้ามีเบียร์ อร่อยไหม
อะไร
กินสปาเกตตีติ ไปย่าง ออกกำลังหอบกับข้าวมาหว่างหนึ่งนี่ ถ้าเราบ่เฮ็ดให้กินก็ซื้อของแบบสำเร็จรูปมากิน ของง่ายๆนำเซเว่นนำหยังแต่ว่า เป็นคนบ่ยากยามมื้อเช้าเราบ่ตื่น กินข้าวยามใดนี่เบิ่งแต่ซามูไร กูโลดเซ็ง สปาเกตตี นี่ ส่วนมากลูกพู้นล่ะกิน สุกประมาณพอหำๆนี่ล่ะเราก็เอาเนื้อลงเลยบัดนี้ อะ บักพริกนี่เอาใส่หลายสิเผ็ดบ่น้อเนาะ กินได้บ่น้อเนาะอะ บ่อยากให้มันเผ็ดหลายล้างในมันออกก่อนนะ
案じてもね。
บักพริกหั่นแล้วแต่ว่าย้านมันเผ็ดก็เลยสิล้างในมันออก คันบ่อยากให้มันเผ็ดใส่เฮ็ดหยังใส่เพื่อความสวยงาม คันมีบักพริกอันนี้มันสิออกมาสวยตัว
悪いのね。
ใส่เนี่ยได้เลยพุ่นน่ะแตกมันแล้วนี่
ううん。謝らなければならないのは私の方。
ใส่พริก โอ้ยบักพริกเขาดัง <coughs> บักพริกเขาดัง <coughs>
あなたは私
ก็เป็นตาแซ่บ
を手放したのでここへ差し上げました。それがよく
เอากระทะเซฟร้อนหรือมันยังบ่ติด กันมีกระทะเซฟร้อนมันเฮ็ดหยังมันเฮ็ดง่าย
と同じようにを狙う横島の動きがあるので、あなたの命が
บักเขือยังแต่ว่าจะไว้จะออมเนี่ย แต่ว่าเป็นคนบ่มักกินอาหารที่มีกะทิ นี่เดี๋ยวเป็นพะแนงแล้ว บักเขือนี่ใส่แทนบักแข้งดิ คันเอาน้ำใส่ เป็นอัน เป็นแกงป่าเป็นแกงเผ็ดไปเลยเด้นี่ คันเอาน้ำใส่นี่เป็นแกงเผ็ดแล้วก็เอาผักอันโหระพาใส่ ผักอันกะเพราใส่นี่เป็นแกงเผ็ดแกงป่า ไปเลย แต่ว่าคันเอากะทิหลายนี่ จังสิเป็นพะแนง
その人はといた
อันเนี้ยสุกแล้วเด้บัดนี้
そのことは隠していたのです。
เนี่ยสุกแล้วก็ใส่กะทิ
殿の清彦がもう一人いると知れたら、あなたの命も狙われます。
โอ้ยบักพริกคือเป็นตะเผ็ดแท้เนาะ
先に夢をくらましてこの山里に隠れ住み、兵衛を孫として育て、私はここからそーっと見守ってきたのです。身を守るためとはいえ、今日まで偽り続けてきたこと、申し訳なく思います。
เอา บักพริกทอดนี่คือกาจาม ดีๆเป็นสีพะแนงแล้ว พูดถึงพี่สาวฉันเขาเป็นคนมากมัก อัน ของแบบนี้ เป็นพะแนงเป็นพะยังสมัยตั้งแต่กี่เคยกินอยู่เทิงเครื่องบินแซ่บแซ่บจักว่าเขาเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดก็บ่เป็น สมัยตั้งแต่กี้เนาะ รู้จักแต่ว่าพะแนงแต่ว่าจักว่าเขาเฮ็ดจั่งใดนี่เด้เป็นตาแซ่บเลยเห็นบ่นี่ ปิดไฟ พอแล้วเนี่ยสิอัน เนี่ยสิแข็ง โอ้ย โอ้ยบักพริกเข้าดัง โอ้ย ห่วย เดี๋ยวตักให้นายเพิ่นชิมก่อน
お客様に会え双子の兄上にも出会えて天にも昇る心地です。そう思ってくれます。馬を教えてくれたわけが今
ตักให้นายเพิ่นชิมก่อน
今日の日のためにです。
ราดข้าวฮ้อนๆโอ้ย โอ้ยห่ามึงเอ้ยเคยลืมกดหม้อข้าว
二人で力を合わせてお家を守る。
โอเค พอแล้ว แล้วแล้ว
その続きまでは他言は無用です。頼みました。
คันมีใบอันน่ะ
40
ลูกกินบ่ได้เดี๋ยวมันเผ็ด
買い取りしてくれるかしら。
คันมีใบอันน่ะ ใบอิหยังก็ คันใบอิหยังก็นอซอยใส่ ใบบักกูด คันมีใบบักกูดซอยใส่นี่โอ้ย สวย เอาซีมมึงกันนะบัดนี้
ご納得いただければ当日そのままお引き取り。
อายิมิเตะ
大切なピアノは神話ピアノにお
พะแนงเนี่ย
プライムダイレクト。今からモニターキャンペーン開い。最高クラスの青森県産福地ホワイトのペン使用。熟成黒ニンニクがなんと500円。あなたの美味しいが聞きたくて、先着300名様限り、
熱い。どう味？
早い者勝ちです。
なんか足らんか。
匂わないところと美味しいっていうところね。
オッケーか。
毎日疲れ知らずで頑張りたい。そんなあなたに、熟成黒ニンニク、元気の一粒。
<laughs>
実はニンニクは健康増進を期待できる食品の頂点に立つと言われています。元気の一
เอาตอนนี้ละเด้อจ้ะเด้อ